โอ้น้ำเย็นมาก
เดี๋ยวแช่น้ำนิดนึงก่อน
น้องกัน หัวข้างเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะ มาซื้ออุปกรณ์มาทำไอติมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ มาทำบุญ
ไปซื้อที่ไหนครับ
ที่โลตัส ดี ไอ วาย ครับ
อ๋อ เราไปกันเลยไหม
ไปเลย เอามาต่อครับได้เก็บเอาไว้ให้หน่อย เอาเก็บเอาไว้ให้หน่อย เอา พอแล้วไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้พี่ก้าวกับน้องกาน
ผม น้องก็จะมารีวิว
จะมารีวิว
ทำไอติมครับ
ไอติมปีโป
โอ้้
นี่วันนี้เรามีสามรสรสพีช
กับร้านที่มี
รสองุ่นเคียวโฮ
แล้วก็รสโคลา
และก็สุดท้ายรสโคลา
และก็รสมะนาวคุณชู
ไม่ใช่มะนาว
มะนาว
นี่อันนี้รสแอปเปิ้ลนะคะ เป็นเยลลี่ โยโย่
อุ้ยอันนี้รวมเลย
รสอะไรไหน
รสรวมเลย
รสอะไรอ่ะ
รสรวม รสรวม
รสเบอร์รี่
เบอร์รี่ใช่แล้วเบอร์รี่
นี่เบอร์รี่อันนี้ก็ เป็นราสเบอร์รี่นะครับนี่
ราสเบอร์รี่
นี่บลูเบอร์รี่
น้องกันน้องกันเคยได้กินหอม
รสองุ่น อ่าน้องการชอบรสไหนน้องการชอบรสไหนสามรสนี้นี่
น้องเคย น้องกันชอบน้องกันรสชอบรสราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
อ่าละ บลูบลูเบอร์รี่เหรอ แล้วอันนี้น้องการจะเอาไหนใส่ทำครับ
น้องกันเอาโคลาใส่ทานครับ
เอารสโค้กเนาะ ใช้สองอันมา
น่าน้องเอารวมเลยมา
เดี๋ยวก่อนไม่กล้าทำให้มาขั้นแรกนี่
อันสุดท้ายต้องเอารวมนะสุดท้าย อันสุดท้ายต้องเอารวม
นี่บล็อกไอติมของเรานี่เป็นรูป
นี่อันสุดท้ายเอารวมเลย
นี่เป็นหัวกระต่าย
อันสุดท้ายเอารวมเลยอันสุดท้าย
มาเรามาเริ่มทำกันเลย
เราต้องเอาสุดท้ายรวม
มาก่อนอื่น
ขั้นตอนเราต้องแกะปีโป้ก่อนก่อนอื่น
มาอันนี้ออกจากพิมพ์ก่อน
อือ
นี่
อื
มา
อ
แล้วก็บีบปีโป้ลงไป
อือ ใช่แล้ว
นี่ อันที่สอง อันแรกผ่านไปแล้ว ต่อไปอันที่สอง
อันสุดท้ายเอารวม
นี่
แกะให้น้องการด้วย
อ่ะน้องน้องการน้องการบีบนี่นี่นี่ใส่นี่ใส่ช่องนี้ใส่ช่องนี้
เดี๋ยว
ใช่ ช่องนี้ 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 ช่องนี้
เดี๋ยว
ครับ
อืม
โอเคโอ้วมีนี่เหลือเอายากอีกแล้ว
<laughs> คน
มาเดี๋ยวเพิ่งคนครับเพิ่งคนมาน้องกานต์จะเอานี้หรือเปล่า เอารสไหนจะรสไหน
ได้ งั้นเอารสนี่แอปเปิ้ล
เอาแอปเปิ้ลเหรอ
ใช่ ใส่กันเลย อันนี้คือรสราสเบอร์รี่เหรอ
มาใส่ก่อนเลย น้องกานต์แอปเปิ้ลใช่ไหมมาโอ้ยเรื่องเรื่องเรื่องอ่า
ใช่ แอปเปิ้ล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นนะ
คอยเอามาสิ
ต่อไปพี่ก็เอา
แม่ไม่ต้องเอารวมเหรอ
พี่ก็เอารสพีชผสมองุ่นดีกว่า
แล้วพี่มาสองหุ่นแย่
อันนี้ของพี่เก้านะก็จะลองทำดู
แม่ขอ
นี่ มา
ราสเบอร์รี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
พี่ก้าวรสอะไรอีก
เดี๋ยวพี่ก้าวบีบพี่ก้าวเอา
ราสเบอร์รี่
เอ ใส่เป็นรสอะไรดีวะแอปเปิลด้วยแล้วกันอันนี้เอ้ย
องุ่น
นี่ราสเบอร์รี่ดีกว่านี่สีแดงราสเบอร์รี่
แล้วอันนี้คือราสเบอร์รี่ของการห้ามแกะนะ
อันนั้นบลูเบอร์รี่
ใช่อันนี้ของการ
นี่นี่นี่ใส่ลงไปเลยอุ้ยสีแดงเหมือนกันเลยอะ
<laughs>
มาต่อไปเราจะผสมกันโดยองุ่นเคียวโฮนะครับนี่
แล้วก็ราสเบอร์รี่แล้วก็แล้วก็อันนี้นะคะผสมกันเลย
เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่
ผสมให้ให้เป็นสีเรนโบว์เลยมา
นี่ตอนนี้เราใส่แล้ว
ต่อไปก้อนนี
อันที่สามน้องกันจะใส่อะไรครับ
้ บลูเบอร์รี่
เดี๋ยวครับเอาเลือกอันนี้ก่อนนี่นี่เลือกเอาอันไหน เดี๋ยวหาแล้วค่อยๆก่อน
เอา เอาเอาโคล่าครับ
อ้าวโคล่าไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง
เอาโคล่า
โคล่าผสมรสอะไร
โคล่าสมแดง
ผสมพีชเหรอ
ใช่สมแบง
มา
รสพีชเอามาผสมโอนโด
มา
ฮันปินโทฮันโจ
อ่ะบีบลงไป
อ่ะสุดท้ายเราจะลงเลยใช่ไหม
อ่ะน้องกานจะเอาเยลลี่อันไหนเอาเยลลี่อันไหน
แล้วก็ดี
รสอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนี่รสอะไรไม่รู้ครับนี่พี่ก้าวกับน้องกานซื้อแบบผสมมาเป็นสามรสชาติในซองเดียวครับนี่
ไม่
นี่
รถไฟไปไหนอะหัวมะนาว
อุ้ยไม่ใช่มะนาวสีฟ้าฟ้าอะไรอ่ะ อ่าใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยใส่ช่องนี้ใส่ใช่
นั่น ดูหน่อย พี่ก้าวรู้ไหม
ไม่รู้ครับใส่ในช่องนี้เลยใส่เลย
ผสมกัน อันต่อไปโค้ชนะ
เอ้ยแกะไม่ออกอึ๊บอ่าแกะออกแล้ว โอ้กลิ่นพีชหอมมาก
นะ ใช่แล้วกินพีช
นี
ไป
่ อันสุดท้ายต้องการรสอะไรมาอันสุดท้ายเรา
อันสุดท้ายเอาเอาวนดีกว่า
องุ่นกับพีชก็ไปแล้วเอ้ยเอาองุ่นกับพีชไปแล้วองุ่นพีชไปแล้วเอาองุ่นแคโฮล้วนๆดีกว่า
ใช่เอาเกลือล้วนๆ
มามา
เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่คนเองชิง
เดี๋ยวคนช่วยกันสิ มาอันไหนที่เราใช้แล้วแล้วก็เอาทิ้งนี่ข้างๆก่อนจะได้ไม่ต้องนั่น
ใช่
มาน้องกานต์เอาใส่อันไหนเลือกเอาไหน
เอาราสเบอร์รี่
เอาอันนี้ไปแล้วเอาอันนี้มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเปล่าเนี่ยอันนั้นไปแล้วโอเคเนาะ รสองุ่นเหมือนกันนะคะนี่องุ่นล้วนเลย
เฮ้ยใช่ใช่แล้ว
มา
เอาวันต่อไป ใช่ไหมโอเคเอาวัน งั้นหาวันให้นี่ งั้นหาวันให้เจอแล้ว
แกะไม่ออก
งั้นหาวันให้อีกอันหนึ่ง เจอแล้ว
แกะไม่ออกน้องการแกะได้ไหมเนี่ย
มันแกะไม่ได้ต้องใช้กรรไกร บีบ
บีบยากอันนี้ แกะไม่ออกมือลื่นหมดแล้ว
ยังไงมาไอเบรกไป
มา มา ได้เวลาคน
ทุกคนได้มา
มาคนอันนักการคนอันไหนนักการคนไหน
ล้วน นี่นี่นี่
อันพี่เก้าคนช็อกโกแลตล้วนนะ เอ้ยรสโค้กล้วน
คนคนคนดูรวม
พอไหมเนี่ย
มาเร็วเฮ้ยแล้ววันนี้ไม่ได้อ่ะเอ้ยลมมันหนึ่งอ่ะ
เอ๊สองอันไม่พอต้องใส่เพิ่มเป็นสามอันแล้ว
ใช่
มาเดี๋ยวพี่อันธนการคนเสร็จแล้วบอกพี่การนะเดี๋ยวพี่ก้าใส่เพิ่มก่อน อืมนี่พี่ก้าเป็นองุ่นเคียวโฮ
เนี่ยเตรียมเอาหุ่นเชียวหัวไปแล้วเนี่ยเอาหุ่นเชียวหัว
ไม่อันนี้ไม่ได้ใส่ครับ นี่ใส่อีกอันนึง อ่ะคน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  เออจะล่วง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  คนละเอียดยางคนดีๆคนดีๆเอาชิมหยิบชิมหยิบชิม
คนชิมหน่อยก็ดี นี่ที่หก คนไหนก็ดี อร่อย
โอ้ใช้สามอัน โอ้นี่นี่นี่น
โอ้คนอร่อยมากเลยเนาะ
ี่ นี่นี่ของพี่ก้าเสร็จแล้วนี่นี่นี่ มาต่อไปนี้ของพี่ก้าก็
โอเคอะไรก็เสร็จแล้ว
ปิดฝาละมาเดี๋ยวพี่ก้าใส่ของน้องการให้อีก
นั่นนะ คนนั้นต่อไป
เอารสพีชเอ้ยเอาเงินดีกว่าใช้สามรสเลยเนี่ย
นั่นก็คนนั้นต่อไป่นี่อันนี้
นี น้องการคนอื่นรอเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ก้าวคนเอง
โชว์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  คนคนคน
มามามาคนกันเลย
มาแล้วมามา
มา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 
โอเคเสร็จแล้ว
ไอติมปีโป้นี่น้องๆสามารถทำกันที่บ้านได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟละลายปีโป้ด้วย
ใช่
ซื้อแม่พิมพ์หรือว่าซื้อจะใส่ท็อปปิ้งอะไรตามใจชอบก็ได้นะครับ
ได้ใช่แล้วลองกัน
นี่ อันที่สองเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนไปทั่วกันนิดนึง
นี่นี่
นี่พี่การปิดฝาแล้วอันที่สอง
โอเคคนแรก
อืมน้องการคนอันนี้
คน
เดี๋ยวพี่การจะคนนี้ต่อ
นี่ขอคน
เอ รสไอ้อันนี้มันองุ่นล้วนดีกว่า
นี่ขอด้วย
โอ้ยอย่าเอาอย่าเพิ่งเอาใส่เพิ่มอย่าเพิ่งเอาใส่เพิ่ม พี่ก้าไม่ได้ใส่นั้น พี่ก้าใส่นี่ปีโป้
พี่ก้าตัดนี้ให้หน่อย
เราใส่ไปแล้วครับ เราใส่เยอะไม่ได้นั่นน่ะ เดี๋ยวมันนั่น มันจะคนยาก
อันอันนี้รสอะไรอ่ะ
รสราสเบอร์รี่ครับ
ราสเบอร์รี่
มา มาคนแล้วคนแล้ว
น้องมันก็คนแรก
น้องกานต์มาคนนั้นเลย
หน่อย
นี่นี่นี่พี่เก้าคนแล้วนี่
คนคน
อ่า นี่ค่ะอันนี้ก่อนแล้วเก็บไปทิ้ง นี
ยังไง่ เย้
จะเสร็จยังครับน้องกานต์พี่เก้าชิมให้หนึ่งสิองุ่นเคียวโฮจริงหรือเปล่านี่
เอลอมมาลัดสมโอ
ใช่ไหมนี่ อืมองุ่นเคียวโฮ
อมอมอมมาลัดสมโอนะขอลองชิมบ้างคุณชิม
โอ้ยมันหกเยอะเลยนะชิมไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมันไม่พอมันไม่พอใส่ใส่ก่อน
อืมโอ้โอ้ด้วยจริง อ่ะไหม
อันนั้นรสพีชจะมาเหมือนเคียวโฮอะไร มาอันนี้ใส่พีชไป อืม เดี๋ยวอยู่ก่อนก่อนพี่เก้าคนเองพี่เก้าคนเองอันนี้
งั้นคนเองโอ้มันชื่อหัวหล่น
เดี๋ยวพี่เก้าคนให้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
คนเอง
เดี๋ยวมันหกครับการ
คนเอง
น้องกานต์คนแรงเดี๋ยวมันหก เดี๋ยวมันไม่พอ
อย่างนั้นเอาไปแช่เย็นเองค่ะนะครับ
เอาไปด้วยกัน นี่เราเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่เก้ากับน้องกานต์จะไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ประมาณหนึ่ง แช่เย็นนะไปแช่เองครับ แล้วนี่
เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า
ใช่แล้ว
ไอติมปีโป้จะได้หรือเปล่า เอาน้องกานต์รสไหน
เอานี่
เดี๋ยวพี่เก้าดึงออกให้
เลย
อ่า มาของพี่เก้าเอาไปรสนี้ละกัน ว้าวองุ่นอุ๊ย
คนแรกของมาก
มีนี่ด้วย เยลลี่ มาชิมกัน อืม อร่อยอะ
อืมก็ลอยคนแรก
อืม รสปีโป้เลยได้แบบรสเยลลี่ด้วยอะ อืมองุ่นเคียวโฮอ่ะ อือหือ อร่อยไหมน้องกานต์ ของน้องกานต์รสอะไรครับ
โคลากับองุ่น
อืม ทำเป็นไอติมเยลลี่ได้เลยอ่ะ อย่างนี้ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
เดี๋ยว
อืม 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 เยลลี่ที่ใส่ไปเหนียวมากเลย เหนียวนุ่มอร่อย เนาะ
ของกันก็ไม่เยลลี่เนี่ยสีเขียวเขียว
อืม รสแอปเปิ้ล
ใช่ใช่
อืม สำหรับวันนี้พี่เก้ากับน้องกานต์ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับ
โอ้คงเดือน